สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็เป็นเหมือนของคู่กันจริงๆนะครับกับดราม่าที่เวลามีการประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยออกมาแล้ว จะมีประเด็นหลักเลยนะครับ จากหลายๆความคิดว่าทำไมคนนี้ไม่ติดทำไมคนนั้นไม่ติด เอาคนนี้ไปจะดีกว่าไหมนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูจากโซเชียลต่างๆ ตอนนี้ก็จะเห็นกันเยอะพอสมควรครับ ซึ่งก็ว่ากันไปครับทุกคนแสดงความคิดเห็นในแบบของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องไว้ใจโค้ชที่แน่นอนว่าเขาก็มีการคัดเลือกและวางแผนกันเป็นอย่างดีแล้วครับ ว่าจะใช้ผู้เล่นคนใดแผนไหน ซึ่งเขาก็ถือเป็นบุคคลที่ได้ใกล้ชิดและคลุกคลีกับนักกีฬามากที่สุดนะครับ ก็ย่อมเห็น skill ต่างๆของสาวๆของเรา และร่วมกับมีการวางแผนต่างๆ ว่าจะเอาใครเล่นดีนะครับ จนในที่สุดก็ได้เคาะ สิบสี่ คนสุดท้ายออกมาตามที่เราเห็นในรายชื่อเลยครับ ซึ่งดูจากรายชื่อก็โอเคนะครับ คิดว่าทุกคนก็จะช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแน่นอนครับ